วันนี้มันทะเล
อันนี้คือเรือนะ เรือซากเรือ
ทะเลทำอะไร
ซากเรือ
นะ
อะไร อืมอืมอืมอลันและอลัน กระโดดกระโดด
อลัน
อ้าว ขึ้นเรือขึ้นเรือเร็ว
ได้
ได้ไหม
กระโดดนะกระโดดขึ้นไปเลย
ได้ไหม
เดี๋ยวรองเท้าหล่นกระโดดเร็ว
เออ ยอด
ยอด ไปหาปลาเบลไปหาปลาเบลหาปลาเบล
นั่งเรือไหม
ขยับมาเข้ามาเร็ว
พอจะ
โอ้ยิ่งเรือแบบนี้นะกูอ้วกอ้วกแตกด้วยเลยที่กินก็อ้วกไป
ฮะ
เกาะมาลดีฟ
อะไร กินไปแล้วก็อ้วกไป
กินไปอ้วกไป
สมัยอยู่แฟนไทยก็มานั่งกับเพื่อน
พัดน้ำแล้วไม่ต้องเอากลับมาแล้ว
ข้าวจะอ้วก ข้าวจะอ้วก ยังมีปลาด้วยวะ นี่
ปลาเยอะว่ะ
นี่ปลาเต็มเลยมาดูนี่
นี่รูนั้นก็ก็ดูได้
เห็นไหม ปลาปลาไหม
มาเป็นมาเป็นมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ไม้มันสามารถลบได้เว้ย
รำคาญอ่ะลูกมึงอ่ะ
ไหนอะคันเล่นกับพี่จองเหรอสองคนนี้
ลูกมึงอ่ะน่ารำคาญมากอะตามแต่กูอ่ะกูไม่ไหวแล้วอ่ะกูอยากมีโลกส่วนตัวบ้าง ไม่ชัด
ความความสวยแล้วไม่ชัด
เฮ้ยอะไรอะไรเมื่อกี้ทางเมื่อกี้ได้คือ
ถ่ายรูปเหรอ
หันไปเอาเอาหน้าเออเอา
ถ่ายนั้นได้ไหม
มันไม่ทางนี้มันไม่ได้มันต้องแบบนี้นี่
เออ นี่
ลั่นเก็บกล้องกล้อง
ช่างกล้อง
ไอ้ลาลิกน้อย
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ตาตาเขาเรียกพี่ตาตามา
ไม่อยากไม่อยากจะได้ไม่อยากอยาก
เราถ่ายรูปหนึ่งรูปก่อนแล้วก็ไป
ไม่ไม่อยากจะไปตอนนี้
อยากไปตอนนี้ตอนนี้ก็ไป
วิดีโอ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 มอลดีฟ
โอ้โหมอลดีฟเรามันแบบสุดยอดมากเลยครับเรานั่งเรือกันกี่ชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง
อุ้ยจากที่ไหนครับจากที่ไหนครับ
สองนาทีไม่ถึง
จากจากที่ไหนมาครับ
ท่าเรือบางรัก
ท่าเรือบางรักนะครับอ๋อแล้วนี่ใครครับ อะไรอ่ะ
ปลาบินปลาบิน
ตัวใหญ่มาก
แล้วนี่ใครครับเสื้อเขียวครับ
หลงทางนะ
เปิด
นี่ผมมาใส่บิกินี่ผมมา
วิดีโอ
มันอยู่ใต้ใต้ใต้
นี่
โอ้ยเลื่อนกล้องด้วยแรงเป็น
นี่มาทางหมัมไปทางมัมมัมด้วยเลยเลื่อนไปทางมัมมัมเออ
เลื่อนเข้าไป
เลื่อนไปถ่ายหน้านั้นไป
ไปถ่ายไปถ่ายหน้ารันไป ถ่ายหน้าซอฟด้วยเออถ่ายหน้าซอฟด้วย เออ
ดูนะ
อะไรมันทุกคนนะแล้วแล้วกลายเป็นลุง
นาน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 
เออ เท่าไหร่คะ
ทำไมไม่รู้เช้า
สแกน
ไม่มา
ตัวดำๆเห็นไหม จับหอยได้ไหม จับหอยได้ไหม ไม่ได้
มาแล้ว
ยังไม่ใช่ยัง
รันรันจะจ้ากลับบ้านป้าเบลหรือเปล่า กลับบ้านป้า
นี่มันขึ้นไปนี่กูไม่ค่อยชักตัว
เอาต้องขึ้นไปก่อนเลย
ให้แกะหอยให้เนาะ
ไปรอเพื่อน มืดแต่เรากลับคือมืด